สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันแบบ ที่ดึกมากๆ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สี่ทุ่มแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้มิ้นอยู่ที่หอนะคะ พรุ่งนี้วันนี้เนี่ยเป็นวันพฤหัส พรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันศุกร์ แล้วก็มิ้นเนี่ยคิดว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะกลับบ้านนะคะ คือต้องพูดก่อนว่ามิ้นอะไม่ได้กลับบ้านมาประมาณหนึ่งเดือนแล้ว เพราะว่าช่วงช่วง ของปีสามเทอมหนึ่ง ช่วงที่ปิดเทอมเนี่ยมิ้นฝึกงานเป็นฝึกย่อยนะคะ เป็นฝึกเล็กประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมง เป็นเก็บชั่วโมงนะคะ แล้วก็ก่อนหน้าที่จะฝึกเนี่ยก็เอ่อเป็นช่วงสอบพอดี แล้วเราก็อ่านหนังสือแล้วก็สอบ แล้วพอ สอบเสร็จมิ้นก็มี speech speech ตอน ประมาณวันที่เก้านะคะ แล้วพอ speech เสร็จวันที่สิบมิ้นก็เริ่มฝึกงานเลย นี่ก็เปิดเทอมแล้วของเอ่อปีสามเทอมสองนะคะ ก็ ไม่ได้กลับบ้านมาประมาณหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนเลยนะคะ แล้วก็คิดถึงบ้านมาก คืออยากกลับบ้าน ตั้งแต่แบบฝึกงาน แล้วพอรู้สึกว่าแบบฝึกงานเสร็จอะ ก็เออเรียนก่อนอีกหนึ่งอาทิตย์เพื่อที่จะได้กลับบ้านนะคะ ตอนนี้ก็คือนี่ ทยอยเก็บของ ทยอยเก็บของเพื่อที่จะกลับบ้าน แล้วก็กลับไปก็ไม่ได้พักด้วยนะ ก็คือว่ากลับไปเนี่ยน้ำบอกว่าจะพาไปเที่ยวสระบุรี ตอนนี้ก็เลยมานั่งเลือกเสื้อผ้า คือเสื้อผ้ามิ้นก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็คือแบบ ชิลๆเลยค่ะ เป็นเสื้อผ้าสไตล์แบบง่ายๆ ใส่สบายๆ เอาชุดไปเผื่อเล่นน้ำ แต่ว่าอากาศมันหนาวก็ไม่รู้ว่าจะได้เล่นหรือเปล่า โอเคทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับบ้านกันนะคะ คือพูดตรงๆว่าบรรยากาศที่บ้านตอนนี้เนี่ยบรรยากาศดีมาก เพราะอากาศมันเริ่มหนาวแล้ว แล้วหนึ่งเดือนที่เราไม่ได้กลับบ้านอ่ะ คือแบบเสียดายมาก เสียดาย เสียดายอะไร เสียดายบรรยากาศนะคะ <laughs> ไม่ได้กลับไปซึมซับ โอเคก็เดี๋ยว วันนี้เนี่ยเดี๋ยวขอเก็บเสื้อผ้าเตรียมของอะไรก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเรากลับบ้านกัน โอเคนะ ตอนนี้นะคะ เรา เก็บกระเป๋าเตรียมพร้อมเรียบร้อยละ แล้วก็เดี๋ยวพับผ้าห่มแล้วก็ออกไป ก็คือตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสอง มินคิดว่าน่าจะถึงบ้านประมาณเกือบเกือบสี่โมง เราจะไปด้วยกันแว้นมอเตอร์ไซค์นะคะทุกคน ถ้าใคร แบบไม่ต้องเป็นห่วงนะ มิน safe แล้วก็ขับค่อนข้างบ่อย ก็เดี๋ยว ตอนนี้เนี่ยคือกินข้าวกินอะไรเรียบร้อยแล้วเตรียมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนถึงบ้านเลยแล้วกันเนาะ หรือว่าถ้ามีอะไรอัปเดตระหว่างทางเดี๋ยวเราจะอัปเดตไปเรื่อยๆแล้วกัน ไอทุกคน ตอนนี้นะคะถึง บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ประเดิม ส้มตำกันเลยเพราะว่าหิว อยากกินส้มตำมาก นี่นี่นี่ก็คือถึง ประมาณได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ พรุ่งนี้เราก็จะไปสระบุรีต่อเลย เป็นการเดินทางที่รวดเร็วมากๆ